Good morning. I'm gonna check out now.
Okay.
Do you think there is taxi now
Yeah.
to Aung Mingala?
Yes.
Normally the price around how much?
Uh, I think fifteen thousand.
Fifteen thousand.
Yes.
Okay. Good morning ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่ง เราตื่นแต่เช้ามาก แล้วก็วันนี้ผมจะย้ายเมืองนะครับ อยู่ที่ย่างกุ้ง สองวัน และเช้าวันนี้ตอนเจ็ดโมง ผมมีนั่งรถบัสไปที่เมืองมัณฑะเลย์นะฮะ จริงๆผมอยากพานั่งรถไฟนะ แต่ว่ารัฐบาลที่เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้น เขาบอกว่าสถานการณ์มันยังไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ฮะ แล้วก็อันตรายสำหรับนักท่องเที่ยว ผมก็เลยไม่มีทางเลือกเลย เอาเป็นนั่งรถบัสละกัน คือสถานีรถบัสห่างจากในเมืองมากประมาณ สิบเจ็ด กิโล อยู่ใกล้ๆกับสนามบิน ดูใน Grab แล้วแบบ หมื่นเจ็ดพัน อ่ะ หมื่นเจ็ดพัน จาร์ดอ่ะ แพงมากก็เลยคิดว่าเรามาหาแท็กซี่เอาข้างหน้าตรงทางดีกว่า น่าจะต่อราคาได้อะ อย่างน้อยก็ หมื่นห้าพัน นี่บรรยากาศตอนเช้า เช้ามืดเลยนะ ตีห้าครึ่งละ คนก็ออกมาเตรียมขายของฮะ reception นี้ที่นี่น่ารักมากฮะ เขาจองตั๋วรถบัสให้ผมแล้วก็เขียนใบกระดาษนี้ให้ด้วยนะ เราจะลองบอกแท็กซี่ก่อน Hello, you go Aung Mingala? Aung Mingala.
အောင်မင်္ဂလာ
Yeah, bus station, huh?
အောင်မင်္ဂလာ Okay okay သဘောပေါက်အောင်မင်္ဂလာကားဂိတ်တဲ့အာရေးတာ
Yeah, yeah, yeah. How much? No, fifteen. Huh? Fifteen. One five.
ပေါင်းငါးထောင်
No, I know the price. One five. Okay?
Okay.
No, one five.
Okay. Okay.
Okay. Yes, bye.
အဆက်လိုက်ပြီး
Thank you. Bye. ตอนนี้เรามาถึงแล้วฮะสถานีรถบัสอังมิงกาลานะ นี่กระดาษที่สำคัญของเรา Hello, you know Shan Medala? Shan Medala. Here. Mingalaba.
မင်္ဂလာပါ
Uh,
ရန်ကုန် to ပုဂံ From Yangon to
Yangon to Mandalay.
မန္တလေးလားပုဂံ
Mandalay.
မန္တလေး
Yeah.
ဒီမှာပုဂံ Mandalay
Yeah, Mandalay.
from Yangon to Mandalay.
Yes.
Oh.
ตอนที่พนักงานเช็ครถบัสให้น่ะ มันจะมีรอบเจ็ดโมงใช่ไหมผมก็เลยออกมาแต่เช้า แต่ว่าพอมาหน้างานน่ะ เขาถามผมว่าผมจะไปบาการหรือว่ามัณฑะเลย์ผมก็เลยงงๆไง ทีนี้เขาก็โทรหาพนักงานให้นะฮะ น่าจะมีรถตอนแปดโมงครึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
Uh, your, your passport. Please give me your passport.
Passport.
Departure time
Where can I? Yeah.
eight thirty A M.
Yeah.
Uh, six number eight three.
Yeah. Two people, two seat or one seat?
Uh, what double six.
Uh, double.
Double.
Uh, not V I P, this one.
Yeah, V I P class.
V I P. You have one one seat.
V I P class. One six. Yes, yes, one six.
I want one seat. สรุปเราได้ตั๋วรถบัสแล้ว คือสถานีที่เนี่ย ผมว่าเป็นสถานีรถบัสที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทำไม เพราะว่าพอเข้ามาแล้วอ่ะเขาไม่ได้เป็นตึกเดียวเหมือนแบบหมอชิดบ้านเรานะ เขาจะเป็นอาคารแล้วก็เป็นตึกอะไรแบบคั่นกันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องต้องเผื่อเวลา ถ้าใครที่แบบไม่มีไม่มีกระดาษหรือว่ามีคนช่วยนะฮะ ระหว่างรอรถหนึ่งชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศรอบๆบริเวณนี้นะ ดูนะ ทำไมผมถึงว่ามันดูไม่เหมือน bus station นะฮะ เพราะว่ามันเป็นเพิงอาคารแบบนี้เพื่อนๆ ดูข้างหลัง เขาจะเป็นบริษัทรถแบบนี้นะ แล้วเราก็ต้องมาเดินหาบริษัทรถบัสเองอะแต่ว่าเท่าที่ดูภายนอกรถบัสคือดูดีมาก แล้วก็เป็นรถแอร์เกือบทั้งหมดเลยนะฮะ นี่มันไม่มีอาคารที่แบบว่าเป็น terminal ให้เราขึ้นอ่ะเพื่อนๆ คิดว่าถ้าเรามาเดินหาเองอ่ะ ไม่เจอ ยังไงก็หาไม่เจอ ร้องไห้แน่นอน มีเยอะมาก ก็คือเป็นเป็นศูนย์กลางที่แบบไปกระจายไปทั่วทุกภาคของของเมียนมาเลยนะฮะ มีรถไปทุกที่เลย
ဘယ်ကိစ္စလဲ
นะ เชื่อยัง ไม่ใช่มีแค่โซนนี้โซนเดียวนะ ฝั่งตรงนู้นก็เป็นแบบนี้เหมือนกันฮะ ผมว่าเขาน่าจะแยกเป็นโซนใต้โซนเหนือละมั้งนะ ก็ได้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านจริงๆ
ကဲလာညီလေးလာဆိုင်ထဲမှာဝင်လာအောင်
What food you sell?
ဟယ်လို
Food.
Okay
เขาขายอะไรไม่รู้อ่ะ You have menu. <laughs> What you sell?
အဲမီနူကမီနူနို
You have short noodle.
အ
Short noodle.
ဲ
No.
ရှန်နူတို့
Short noodle.
အဲ chicken pig
เอ่อ pork pig.
ဟော
Yep.
ဟေးရှန်ခေါက်ဆွဲလွတ်တော့
ตอนแรกกะว่าจะไม่กินนะ แต่พอเดินผ่าน เราขอกินอะไรรองท้องก่อนดีกว่าฮะ เป็น Shan noodle นะ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ผมอะอยากลองกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอนนี้ถ่าย street food แต่ว่าหาไม่เจอครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นชาที่เขาเสิร์ฟตอนเช้านะฮะ เป็นกระติกน้ำชานะ แก้ว นี่ โอ้ยังร้อนอยู่เลยฮะเพื่อนๆ แต่จริงๆการดื่มชาตอนเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะ อืม เจสบา อ๋อ เหมือนกิมจิเลย อันนี้มีเสิร์ฟเครื่องเคียงมาด้วยเหมือนกิมจิเลยอ่ะ ว้าว มาดูหน้าตาชอนนูเดิลกันฮะ แต่แดนนี่คล้ายๆอาหารเกาหลีนะผมว่า หนึ่งพันห้าร้อยจาร์ดนะฮะ ดูดิ อันนี้ดำๆคืออะไรเอ่ย อืม นี่ฮะ ชอนนูเดิล ว้าว หอมอะหอมคล้ายๆกุนเชียงเลย แล้วที่ Amazing มาก เขาเสิร์ฟคล้ายๆกับกิมจิเลยอะเพื่อนๆ น่าจะเป็นผักดองหรือเปล่าเนี่ย พร้อมแล้ว ชิมรสชาติกันฮะ อืม อันนี้จะออกเค็มๆอ่ะ แต่ว่าพอกินกับผักที่เขาเสิร์ฟมาด้วย อร่อยเข้ากัน อันนี้เป็นผักดองนะฮะ รสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวมากๆ มันหอมน้ำมันงา แล้วเขาก็ใส่เม็ดงาไปด้วยนะเพื่อนๆ คือเครื่องเนี่ย ผมว่าถ้าใส่กระเทียมเจียวไปด้วย มันน่าจะอร่อยกว่านี้ แต่นี่ก็เป็นวิธีการกินของเขาเนาะ อืม แต่กลิ่นมันหอมเหมือนกุนเชียงมากๆเลยอ่ะ หอมแบบหวานๆเพื่อนๆ อร่อยอยู่นะ เหมาะกับการเป็นอาหารเช้า เพราะรสชาติมันไม่ได้ ไม่ได้รสจัดแบบเผ็ดอะไรแบบนี้นะ คิดว่าท้องไส้เราน่าจะโอเค หมดแล้ว เสิร์ฟมาพอดีมากๆ ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปฮะ อร่อยอร่อย โอเค just bye see you.
ဟုတ်တယ်ဒီကဒီကနော်ခုနကရှစ် တစ်
တနခါလေးရဟောလာရအဲ
အာ ထိုင်လန်
Yeah.
အဲရရ
<laughs>
အဲကိုကို
I love Tanaka.
ထိုင်လန်
<laughs>
အော်ဟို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 
อ๋อ บรรยากาศฮะ Hello.
G one
Yes. โอเค ว้าว ดูโอ้ย sorry บรรยากาศบนรถเพื่อนๆ เบาะกว้างมาก นี่คือ วี ไอ พี นะฮะ บัส วี ไอ พี ที่เมียนมานะ ว้าว กว้างขวางอะ แล้วดูที่เก็บกระเป๋าตรงนี้ ดีมาก Excuse me.
โคตรสุด นี่ไม่คิดเหมือนกันนะว่าการเดินทางที่เนี่ย จะดีแบบนี้ โอ้ นี่ที่นั่งเรามีจอแบบนี้ด้วยเพื่อนๆดูดิ <laughs> โคตรสุด คือ วี ไอ พี เขาจะเป็นเบาะแบบนี้นะฮะ สองคนกับ Single Seat แบบนี้นะ แต่ถ้าเป็น Standard คือจะเป็น สองสอง แต่คือรวมๆดีมาก ไม่คิดเหมือนกันว่าการขนส่งแล้วก็รถบัสสภาพรถบัสข้างในที่ประเทศเมียนมาจะจะเป็นแบบเนี้ย คือเผลอๆเนี่ยกว้าง กว้างกว่าที่ไทยอีกเพื่อนๆดูดิ ว้าว เบาะนั่งเขาก็จะแรปผ้าห่มไว้ให้แล้วนะฮะ นี่ ใส่ถุงแบบนี้มานะ น่าจะซักแล้วแหละ แล้วก็น้ำดื่มหนึ่งขวด แต่คือเบาะ spacious มาก ผมจะนั่งละ อ่ะ อ้าว อุ๊บ ไม่มีที่วางขวดน้ำอ่ะเพื่อนๆ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยเด้อนี่ แอร์ แอร์เย็นมากเลยขึ้นมาข้างบนรถ แต่คือกว้างมากข้างใน ไม่อึดอัดอ่ะ ดูเพดานเดสูง คล้ายๆเครื่องบินเลย น่าจะดูไม่ได้หรอกฮะเนี่ย ตอนแรกผมกะว่าอยากจะพาลองขึ้นรถไฟใช่ไหม แต่พอเห็นสภาพรถบัสเขาแล้วแบบ ขึ้นรถบัสเถอะ คือตอนเนี้ยพนักงานก็จะตรวจบัตรประชาชนของเราน่าจะโชว์พาสปอร์ตนะฮะ เพราะว่าระหว่างทางไปเนี่ย ผมว่าน่าจะต้องมีด่านทหารเยอะนะ อืม Hello มัณฑะเลย์ เดี๋ยวจะลองแกะผ้าห่มในถุงนี้ดูนะ อืม ผ้าห่มผืนบางๆฮะ เขาน่าจะซักแล้วแหละนะ บางทีกลิ่นก็ไม่สามารถบอกถึงความสะอาดได้ เพราะเรามองไม่เห็นนะ น่าจะโอเคแหละ แค่ห่มๆขา แอร์เย็นมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูเบาะปรับได้เท่าไหร่วะ เอ้า นี่ เบาะหลังสุดคือปรับเอนแค่ไหนก็ได้ ไม่ต้องเกรงใจใคร หลังจากนี้เราก็จะเดินทางไปสิบชั่วโมงแล้วเนี่ย แต่เบาะนั่งสบายดี ไม่กลัวเมื่อยแล้วฮะเนี่ย นี่ รถบัสมี Wi-Fi ฟรีด้วย แต่ว่าไม่ค่อยเร็ว แต่ก็พอดูหนังฟังเพลงได้อะฮะ ดูดิ ดู YouTube อะไรได้นะ ระหว่างนั่งรถเพลินๆ โห ดีมากดีมาก ตั๋วสามหมื่นจาร์ดกับระยะทางประมาณเกือบสี่ร้อยโลได้มั้ง มี Wi-Fi เบาะนั่งสบาย แอร์เย็น เต็มสิบ ให้สิบ สิบ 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 ไปเลยจ้า <laughs> ชอบมาก เดี๋ยวลองเปิด Netflix นะฮะ โอ้ Netflix เนี่ยชัดแจ๋วเลยเพื่อนๆ ว้าว เอียงมากๆ Oh my gosh Eat food? โอเค เราจะต้องจำเบอร์รถของเราให้ได้นะ รถบัสมาจอดเยอะมากต้องจำให้ได้นะฮะ ใครที่แบบเบอร์เบอร์ขี้ตาเนี่ยหลงแน่นอนนะเพื่อนๆ ทางที่มาเนี่ยมันไม่มีบ้านคนเลย มันเป็นเหมือนมอเตอร์เวย์อะข้างในตรงนั้นจะเป็น food center ฮะ อารมณ์เป็นคล้ายๆ food court อะแต่ว่าข้างนอกแม่ค้านั่งขายของแบบนี้น่ารักมากเลย นี่บริเวณข้างใน food court เพื่อนๆ ก็นะ ดูวิถีชีวิตเขา เขานั่งกินกันแบบนี้ฮะ เราจะต้องไปซื้ออาหารที่ไหนสักที่ สั่งยังไงวะ สั่งไม่เป็นอะแต่ดูน่ากินมากเลยฮะ อยากกินของทอดอะ Hello, can can I order food this one?
Yeah, this is a fried pork.
Yeah, fried pork.
Uh, so have a fried rice or
Uh, just normal rice.
uh, this is plain rice.
Yeah, yeah, plain rice.
Yes, this is so you eat Myanmar traditional food.
Yeah.
Yeah, okay, did this one. So another.
And another, which one you recommend?
Yeah, I have a uh, this is have a chicken and pork and have a prawn, have a dry fish.
One more. Oh, okay. I try that's corn.
Is it with chili or sweet?
Uh, sweet please.
Uh, sweet. Okay.
Yeah. After after eat and pay,
Yeah.
how much this one?
Yeah, after uh, this is five thousand yes.
Eight thousand five hundred jets.
โอ้ eight thousand Yeah. Why very expensive?
This is five thousand five hundred jets.
อ๋ อ
One one carry is three thousand five hundred jets.
อ๋อ ตกใจเลยพอบอกราคาแปดพันห้า <laughs> เอียงมามาก ก็เห็นเขาถามสองเมนูเนาะ เพราะว่าเขาแยกอาหารเป็นถ้วยเล็กๆให้เรากินนะ ไม่ได้ราดข้าวเหมือนบ้านเรามันก็เลยแพง ผมก็เลยเปลี่ยนสั่งเป็นแค่กุ้งผงกะหรี่อะไรสักอย่างนี่แหละฮะ
Please sit down there.
โอเค Yes, bear. คือคนที่เนี่ยเขากินอาหารราคาเท่านี้จริงๆหรอ แต่ว่าตอนที่อยู่ที่คาเบตอ่ะก็ราคานี้เหมือนกันนะ บริเวณจุดพักรถอะเพื่อนๆมันจะราคาแพงเนาะ แต่ นะ ถ้ากินแบบเนี้ยทุกมื้อมันก็ไม่มันก็ไม่ได้เนาะถ้าราคาแบบเนี้ย โห พอเขาบอกว่าแปดพันห้าจานเนี่ยผมตกใจเลยอะ นี่เพื่อนๆ ไม่น่ามันแพงเพราะว่าเขารวมพวกผักเซตผักแบบนี้ไปด้วยนะ ที่ผมสั่งคือสั่งแค่ตัวนี้ แล้วก็เขาเสิร์ฟมากับน้ำซุปนะ มีน้ำพริกอันนี้ให้ด้วย ไม่น่าล่ะมันถึงแพง เนี่ยน้ำพริก ว้าว อ่ะมันแพงเพราะผักนะ ผมคิดแบบนั้นนะ น้ำซุปอันนี้เป็นแกงหน่อไม้อ่ะ เป็นหน่อไม้หน่อไม้ดองอ่ะเพื่อนๆมันแบบฉุนๆอ่ะ หยดตึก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 เนี่ยน้ำมันนะ น้ำมันนะเนี่ย โอ้โห มันมากอ่ะ ผมกำลังจะเดินไปห้องน้ำ โอ้โหตอนโควิดเขาก็มีที่อ่างล้างมือแบบนี้ให้เหมือนกันนะเนี่ย ก็สะอาดใช้ได้ นี่ห้องส้วม ห้องน้ำตรงที่พักรถเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยฮะ สะอาด เข้าได้แบบไม่ต้องกังวลอะผู้หญิงอะ ดีกว่าที่อินเดียมากๆ <laughs> ดีกว่ามากๆ ที่ยูนิคแล้วก็ชอบมากๆเลยเนี่ยครับเพื่อนๆ แม่ค้านั่งขายแบบนี้กันอะ เนี่ยตะมุตะมิอะ น่ารักนะ ผมซื้อไข่นกกระทาดีกว่า
ဒါလေး စားမလားထောင်ဖို့လေးတော့ တာ
How much? บัลเล่าเฮล
ထောင်ဖို့လေးတော့
four hundred สามลูกสี่ร้อย เอาสักสาม three one thousand One thousand. How much? อันละอันละเท่าไหร่วะเนี่ยสี่พันเหรอ
ทำถ้าเสีย
Oh no. Huh, this one? อืมอ๋อสี่อันหนึ่งพันโอเคเจซูไหม
ค่ะ
<laughs> เห็นไหมความซื่อสัตย์ของแม่ค้าท้องถิ่นเนาะเราจ่ายเงินเกินไปอ่ะแกยังแบบยื่นหนึ่งพันให้เรากลับคืนอ่ะเพื่อนๆน่ารักจริงๆผู้สาวข้างหน้ากินน้ำชาตามือครับเพื่อนๆ This is Thai tea. Thai tea. <laughs> You like? Uh, delicious? Uh, Ayati Shade? Oh no, it's okay. How how much?
Mm, four thousand.
Four thousand. Okay. You want to eat this? Yeah, I give you. <laughs> ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็น เรากำลังจะมาถึงที่เมืองมัณฑะเลย์นะครับผม เมืองนี้เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากย่างกุ้งในประเทศ myanmar นะ เขาทะเลาะแย่งลูกค้ากันเหรอ เอาแย่งแย่งลูกค้ากัน เราจะกินกี่แก้วดีวันนี้ เบียร์ไม่อั้น ได้อยู่นะฝีมือครับเพื่อนๆ